ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง
ทางทะเลและชายฝั่ง ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะทรัพยากรป่าจังหวัด เนื่องในโอกาสเติบโตเป็นอาหารของมนุษย์ต่อไป
มาครับ
ขอด้วยนะครับได้แล้วออกด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ
ครับสวยครับ ครับผมโอเคครับสวยครับ
ไปแล้วนะ ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
มามามา มองกล้องหน่อยครับมองกล้องครับโอเค ครับอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับ
โอ้ยโอ้ย
วิธีการปล่อยนะครับจับถุงในลักษณะนี้ เอาปล่อยเลยปล่อยเลยค่อยๆปล่อยเลย ขอบคุณครับ
แล้วก็จับตรงนี้
อ่า
โอเค
โอเค
ค่อยๆช้าๆอ่าให้เขาถ่ายรูป
เอาละครับปลูกเลย ปลูกไปด้วยครับ
โอ้ย